สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้ เราจะพามาดูบอนสีข้างบ้านค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่มาดูค่ะ ท่านผู้ชมมีแต่สวยๆค่ะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ ท่านผู้ชมดูดิ สวยมาก สวยจริงๆดูดิ สงสัยจะหัวใหญ่น่าดูคุณผู้ชมค่ะ นี่นี่มาดูดิเขามีลูกด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะเนี่ย ลูกเขาออกสองต้นด้วยดูดิ มีแต่สวยๆคุณผู้ชมดูดิ นี่ดู เนาะ อันเนี้ยไกเซอร์นะคะ คุณผู้ชมขาดูดิ มีแต่สวยๆเนาะคุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นเดนมาร์กค่ะท่านผู้ชมขาดูดิ นี่ อันนี้เดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคุณผู้ชม ประมาณสามฝ่ามือค่ะ คุณผู้ชมคะ เยอะมากดูดิดิ ใบใหญ่มากค่ะ คุณผู้ชมดู สวยมากๆ สวยมากๆ ดูดิ ดูอันนี้ยิ่งสวยค่ะ คุณผู้ชมประมาณสี่ฝ่ามือนะคะ คุณผู้ชม สวยมากดูดิ โอ้โหเขาเลี้ยงยังไงให้ใบมันขนาดนี้ คุณผู้ชมค่ะ แล้วมีหลายต้นด้วยนะ คุณผู้ชมดูดิ เนี่ยดูดิ นี่ โอ้ยมีแต่สวยๆดูดิ นี่ดูเขาเลี้ยงไว้นะคะ คุณผู้ชม สวยมาก โอ้ยแล้วต้นใหญ่มาก นี่ก้านเขานะอ่าก้านเท่านิ้วชี้หนูนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ก้านเขานะยาวใหญ่เท่าเท่านิ้วชี้หนูเลยคุณผู้ชม ดูดิ โอ้สวยสวยจริงๆ สวยๆเลยค่ะ คุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมค่ะ ดูดิบ่อเงิน อันนี้บ่อเงินนะคะ คุณผู้ชม ใบเขาใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดู นี่ อันนี้จะมีต้นเล็กเขาด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นไกเซอร์นะคะ คุณผู้ชมดูสวยเนาะ สวยมากๆ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเอเอ ชายชนนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เป็น พระเศวตนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นหงสุวรรณค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นบ่อเงินนะคะ คุณผู้ชมดูดิสวยมากเนาะใบเขา อันนี้เขาบอกว่าเป็นสีบุรีรัมย์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ สีบุรีรัมย์นะคะ เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าเป็นสีปราดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ม่วงมงคลนะคะคุณผู้ชม ม่วงมงคล อันนี้ก็เป็นสีปราดค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น สีบุรีรัมย์นะคะเนี่ยสีบุรีรัมย์มีแต่สวยๆอันนี้จอมทัพค่ะท่านผู้ชม ดูดิ สวยจังเลยเนี่ย ว่าเป็นจอมทัพสวยมากค่ะคุณผู้ชม เนาะ สวยดูดิ <laughs> มีแต่ต้นสวย ดูดิ อันนี้เขาเรียกสีปราดนะคะคุณผู้ชมนี่ดูดิ นี่เขามีชายชนด้วยคุณผู้ชมค่ะดูดิสวยเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นไกเซอร์นะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นไม้ป่าก้านดำนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นอีเหนานะคะคุณผู้ชมคะ ดูดิแต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะคุณผู้ชม สวยจังเลยดูดิ สวยจังเลย อันนี้เขาว่าเป็นอะไรนะเมื่อกี้ อ่าเขาบอกแล้วจำไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวยมากดูดิเนาะ สวยจริงๆเลยดูดิ นกกระทาเขาก็สวยมากคุณผู้ชมค่ะดูดิ เนาะ อันนี้เป็นอ่าหน้าวัวแดงหรือแดงหน้าวัวนะคะคุณผู้ชม เนาะมีแต่สวยๆดูดิ นี่เขาเลี้ยงง่ายๆเขาเลี้ยงง่ายๆนะคะคุณผู้ชมดูดิเลี้ยงอยู่หน้าหน้าห้องแถวนะคะคุณผู้ชม ก็จะสวยประมาณนี้เลยสวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ เนี่ยชอบชอบชอบสองอันเนี้ยคุณผู้ชม ดู สวยอะ สวยจังเลยมีแต่สวยๆนี่สวยมากเนาะ มีแต่สวยๆดูดิ ตะมุตะมิดูชายชน <laughs> น่ารักเลยตะมุตะมิก็มีอีกหลายอย่างนะที่เราไม่รู้จักชื่อนะคะคุณผู้ชมนี่ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม อันนี้เหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน มีแต่สวยๆเนาะคุณผู้ชมค่ะดูดิ สวยจริงๆเลย นี่ ดูดิคุณผู้ชมคะนี่ สวยมาก อะไรนะลืมละ
จอมทัพค่ะ
<laughs> สวยมากคุณผู้ชมคะพูดผิด อันนี้จอมทัพค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยมากๆเลยดูดิสวยไม่มีที่ติเลย สวยแพ็คคู่เลยคุณผู้ชมดู เนาะ นี่อันนี้ม่วงมงคลเลยสวยเลยก็หลังจากที่เราพามาแอบดูบอนสีข้างบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหน่อยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราขยันเที่ยวชาแนลสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แอบมาดูบอนสีเขา